สวัสดีครับผมตูนหลักพันนะครับ คลิปนี้นะครับก็มานำเสนอเหรียญกรมหลวงนะครับ ออกวัดทุ่งเสรีนะครับ พิธีพรหมศาสตร์นะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับ นี่ด้านหน้าก็จะเป็นรูปเหมือนกรมหลวงชุมพร ทรงยืนนะครับ นี่ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันลักษณะนี้นะครับ นี่แล้วก็เขียนไว้ว่าวัดทุ่งเสรีนะครับ พิธีพรหมศาสตร์นะครับ สองพันห้าร้อยสิบเก้า หัวหมากนะครับ กรุงเทพนะครับผม นี่ องค์ที่เห็นในคลิปนี่เป็นเนื้ออาปาก้านะครับ มีลักษณะรูปทรงที่สวยงามนะครับ ผมจะมาส่งรายละเอียดกันดูนะครับ นี่ใบหน้าของเสด็จพ่อกรมหลวงนะครับ นี่เครื่องราชนะครับ นี่ยังมีความคมชัดมากเลยนะครับ แกะเครื่องราชได้ คมชัดดีนะครับ รายละเอียด ว่าจะเล็กแต่ก็ยังมีความ คมชัดนะครับ ถือกระบี่นะครับ นี่ นี่แบบนี้นะครับ นี่ลายกระหนกด้านข้างนี่สวยงามดีนะครับ พื้นผิวนะครับ เรียบตึงนะครับ เหรียญจะมีลักษณะเป็นสองชั้นนะครับ ก็คือตรงกลางนี่จะสูงเด่นมาชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ขอบข้าง ก็จะต่ำลงไปชั้นหนึ่งนะครับ นี่แต่ทั้งสองชั้นนี่มีความเรียบตึงนะครับ นี่แกะพิมพ์ลายกระหนกด้านข้างได้ชัดเจนนะครับ สวยงามนะครับ ชั้นแรกจะมีเม็ดไข่ปลาอยู่ด้วยนะครับ รอบๆนะครับ ชั้นแรก นี่กระหนกด้านข้างนะครับ สวยงามนะครับ นี่ นี่ตรงนี้ ปรากฏลักษณะคล้ายๆ ไข่ปลานะครับ มงเดินเล็กๆๆๆนี่นะ นี่ แกะพิมพ์ได้มีความคลาสสิกเลยนะครับ คมชัดนะครับ นี่ในส่วนด้านหน้านะครับ นี่คราวนี้มาดูด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังตรงนี้เป็นยันนะครับ นี่ ผิวพรรณนะครับ เหรียญเรียบตึงนะครับ ส่วนด้านบนนะครับ เขียนว่าวัดทุ่งเสรีนะครับผม นี่นะครับ พื้นเหรียญมีความเรียบตึงนะครับ นี่ช่วงตรงกลางก็จะเขียนว่าพิธีพรหมศาสตร์นะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับ นี่ ด้านล่างนี้เลยก็จะเขียนว่าหัวหมากครับ กรุงเทพนะครับผม นี่ ขอบข้างตั้งฉากนะครับ กดว่าเป็นเหรียญปั๊มชัดเจนนะครับ ดูง่ายนะครับ นี่ ส่วนด้านบนนะครับด้านบนก็รูเจาะก็มีเนื้อปิ้นนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับนี่ ขอบข้างนะครับ ขอบข้างปั๊ม กินครึ่งแล้วก็มีรอยฉีกขาดนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ปั๊มกินครึ่งแล้วก็มีรอยฉีกขาดนะครับ นี่ นี่นะครับ นี่เหรียญรุ่นนี้ก็ได้ท่านอาจารย์ชุมนะครับ ไชยคีรีนะครับเป็นเจ้าพิธีฝ่ายฆราวาสนะครับ แล้วก็มีเกจิร่วมปลุกเสกมากมายนะครับ นี่ ก็เหรียญก็สร้างน้อยหายากนะพบเจอได้ยากเหมือนกันนะครับรุ่นนี้ ส่วนเรื่องราคาเล่นหาก็ยังไม่แรงมากนะครับยังอยู่ที่หลักร้อยนะครับแต่มีประสบการณ์ดีมากนะครับทั้งของกระพันชาตรีมหาอุดนะครับแคล้วคลาดนะครับผม นี่ออกแบบได้สวยงามนะครับมีเอกลักษณ์ดีนะครับผมว่า ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรมาแนะนำกันอีกนะครับ รวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ นี่จะพยายามนำเสนอให้กับทุกรุ่นนะครับ ช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ ไว้พบเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ